ครับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้พ้อกันอยู่ในป่าอีกแล้วครับอยู่เทิงเขาครับพาพี่น้องมากางเต็นท์ครับ ออกจากโลกภายนอกจากมือหนึงครับมื้อนี้สิพามากางเต็นท์นอนกินข้าวปลานอนพี่ครับ นอนเทิงเขาพี่ละสมาชิกร่วมทางมื้อนี้ครับ กับสั่งครับเพื่อนร่วมทางมื้อนี้ครับ
ครับผม
กับพ่อใหญ่เมาครับ มาเป็นไก่ครับ พูนครับ จุดมุ่งหมายของเราอยู่ทางบนครับ มองเป็นลานนะครับรอบก่อนนี่ที่พาพี่น้องมาครับยางมาเห็นแล้วครับ แม่นเบิดได้ครับ นี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่ แม่นเบิดครับโป่งแหละมึงไงเต็มเลยครับ เห็นบ่ยอดเรื่องเรืองนี่ครับ แม่นเบิดเทิงผลกับแม่นครับโป่งแล้วยางหลายเลยอ้อมมาทางโพ้นอีกกับแม่นนะครับ ทางพี่กับแม่นอ่ะน้ำนี่ดิเบิ่งเลยครับ พอดีแกงเสียบแล้วครับซ้ำนี่เออปาดแมนเบิดตัวนี้แมนเบิดผักหวานปลาหยอดงามๆเลยครับเห็ดปั้นหน่อยๆเข้มๆนะ มาเด้อครับ ไก่ย่างครับ ไก่ย่าง มากินโดยเฉพาะเลยมื้อนี้
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
เอ๊ะ
ของผมของผม
บ่ ตอนนี้ก็รอบดึกแล้วแหละครับ กำลังว่าสินอน ช่วงนี้ก็สามทุ่มกว่าๆครับ นอนตะเว็นครับมื้อนี้ บรรยากาศเต็นท์ ที่เห็นข้างๆก็เป็นยากันยุงครับ เหลื่อมๆ อันนั้นยังเอาไป ส่องสัตว์ฮอตมา บรรยากาศยามคืนครับ ครับ ตอนนี้ตื่นเช้ามากก็เก็บของแล้วครับ จอบสั่งว่าอยากไปเก็บผักหวานอีกจักหน่อยว่าซั่น
ครับผม
อย่าฟ้า อย่าฟ้าวเมือว่าซั่น เก็บบริเวณรอบๆให้เรียบร้อยครับ มื้อนี้ลมแรงครับ เมื่อคืนนี้
ลมบักแฮง
บ่หลับเลยครับ <laughs> ว่าฝนสิตก
เอาละเริ่มเอาครับ
ผักหวานรอบเช้าครับ งามเติบอยู่เด้ ไป จั่งใดก็ สิอวยเมือล่ะครับ กลับเมือล่ะ จั่งใดก็ขอบคุณ ลานหม้องนี้นะครับ ที่ได้มาพักผ่อน ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บรรยากาศได้ชมบรรยากาศครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งครับ วิวดีคือกัน ไป จั่งใดก็ ขออนุญาตเดินทางกลับก่อนเด้อครับ ก่อนสิกลับบ้านครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งวิวงามๆครับข้างหลังครับ ก่อนสิหนีปากันเนาะ จั่งใดก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่อยู่ร่วมกันจนจบครับ จั่งพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ไป นอนค้างคืนนำกันครับ ไปเดินป่าเก็บผักหวานกินหมากเบนนำกันเนาะ อ่ะ เบิ่งวิวข้างหลังครับ